ครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานสมรสนะครับ 14 วาเลนไทน์นะครับ นี่คู่สมรสอยู่ด้านล่างนะครับ เอ้ย ภูพิงเราก็เดิน เดิน <laughs> ครับ นี่ฮะ พิงถอย อ่ะ บน จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บบน จุ๊บ
จิ้มตูดช้าง
จุ๊บหน่อย จุ๊บ
ลืมดูภูพิง
จุ๊บกันก่อน จุ๊บพี่กันด้วย อ่ะ
จุ๊บนี่ด้วย
จุ๊บ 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 จุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บพี่ก่อน จุ๊บ
โอ้โห จุ๊บเต็มปากเลย
จุ๊บเลย จุ๊บ อ่ะ เต้นนะ สูง เต้น
เต้นหายแล้ว
สูง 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 เต้นดิ เต้นดิ เต้น เอา เอา อ่ะ ด้านหลังก็เป็นคู่สมรสนะฮะ ดู นี่บรรยากาศด้านหน้าก็จะมีช้างแล้วก็มีขบวนนะครับ ขบวนชนเผ่านะครับ แล้วก็น้ำแตงอยู่นี่ จบเพลงจบ ถอย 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 เบาๆ เบาๆ <laughs> นี่ขบวนยาวนะครับ ขบวนครับ ขบวนแห่แต่งงานนะครับ คู่สมรสกันนะ ดู เดี๋ยวนะ เป๊ะ เป๊ะ บนสูง เต้นนะ สูง เต้น สูง ยก เต้นดิ เต้น ถอย เอา บนสูง เต้นนะ สูง เอา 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 ถอยลูก ถอย อ่ะ
ใจเย็น ใจเย็น
จับมือพี่เข้าไปดีๆ
คนลากด้วย โอ้ เราฝืนแรงเขาไม่ได้เลยนะ
ครับ เขาแรงมาก
แล้วเดินไวนะ
ถ้าเดินไวด้วยนะ โอ้โห ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เอาดิ เอา นู่นนะครับ ขบวนไปนู่นเลยนะครับ เข้าปางใหญ่นะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ก็มีคู่บ่าวสาวหลายคู่อยู่นะครับ จดทะเบียนสมรสกันบนหลังช้างนะครับ นี่ ว่าไงจ๊ะ ภูพิง ดีใจไหมครับผม ดีใจไหมครับลูก ดีใจไหมครับ ยกอ่ะ เต้นสูง เอา สูง เอาดิ เอา ตบ เอา ยก เอา ยก <laughs> ถอย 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 นี่ฮะ แม่วันดี มืด คู่บ่าวสาว มืด ไปฝั่งนู้นปะ ถอยพิงถอย นี่ฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นแม่ดวงตา แม่สมใจ แล้วก็แม่แก้วนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นแม่แก้ว แม่ตะวัน คู่สมรส พี่หาว นี่นะครับ นี่บ่าวสาวนะครับ ทั้งหมดเลย โอ้ย ภูพิง ดู นี่ก็ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันนะครับผม คู่บ่าวสาวนะครับ จดทะเบียนสมรสกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ภูพิงเราจะอยู่ถ่ายรูปก็ไม่ได้ครับ คุณแม่หลายๆ เชือกครับ อย่านะพิง หลายๆ เชือกครับ เขาไม่เอาครับ
กลุ่มบ้านขี้เหล็กหลวงนะคะ